สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพบกับรายการเจาะประเด็นการศึกษาผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับทุกวันอังคารเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับและก็รวมกับผมและทีมงานนะครับพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นโรงเรียนพระดาบสแห่งที่สองในในประเทศไทยของเรานะครับเราจะมาดูวิธีการเรียนการสอนของนักเรียนตรงนี้แล้วก็เราจะมาดูโอกาสของน้องๆที่มีโอกาสมาเรียนที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมาพูดคุยกับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็เราจะไปดูวิธีการเรียนของพวกเขาเป็นอย่างไรหลังจากที่พวกเขาเรียนจบจากตรงนี้แล้วนะครับความรู้ที่ได้มาจากตรงนี้เขาจะนำไปทำอะไรกันบ้างครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกับรายการเจาะประเด็นการศึกษาในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการเจาะประเด็นการศึกษาโฟกัส Pendidikan นะครับในวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรอจากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านสุธาทวีทองนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านท่านครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านมาสู่รายการเจาะประเด็นการศึกษานะครับวันนี้ถือได้ว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมเลยทีเดียวที่ได้มีโอกาสมาเข้าบริเวณของโรงเรียนพระดาบสหลายคนคงจะได้ยินนะครับว่าโรงเรียนพระดาบสผ่านสื่อต่างๆผ่านวิทยุหรือไม่ก็ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะหลายคนก็ บางทีบางคนก็จะจะรู้ว่าโรงเรียนพระดาบสคืออะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าโดยส่วนมากแล้วหลายคนยังไม่รู้ว่าโรงเรียนพระดาบสคืออะไรเบื้องต้นนี้ผมอยากให้ท่านผู้ช่วยอธิบายก่อนเลยครับว่าโรงเรียนพระดาบสนี่คืออะไรฮะ
ครับ ครับโรงเรียนพระดาบสเกิดขึ้นจาก พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ท่านทรงห่วงใย เยาวชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาด
อืม
โอกาสในการเรียนครั้งที่หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นให้มีโอกาสครั้งที่สองเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเลยมาตั้งโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อครับ
นะครับในในในภาคใต้ของเราครับ
อืมก่อนหน้านี้มีเคยมีการก่อตั้งที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
เอ่อในประเทศไทยเราจะมีแห่งแรกก็คือที่โรงเรียนพระดาบสกรุงเทพมหานคร
ที่กรุงเทพมหานคร
ครับที่ตรงที่อยู่ที่ท่าวาสุกรี
ครับ
นะครับแถววังเทเวศแถวนั้นนะฮะ
อืม
อันนั้นคือแห่งแรก
อืม
นะครับ
ทั้งประเทศไทยของเราณปัจจุบันนี้มีกี่กี่โรงฮะ
มีเพียงสองโรงเท่านั้นเอง
กับระหว่างกรุงเทพกับที่นี่
นะครับกรุงเทพกับยะลาเท่านั้นเองครับ
โอ้ของเอ่อโรงโรงโรงแรกนี่ครับได้มีการก่อตั้งครั้งแรกประมาณปีไหนฮะ
เอ่อผมจำไม่ได้นะยี่สิบปีกว่าๆมานานมาแล้วนะครับทรงทรงเปิดขึ้นตอนนั้น
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีมูลที่พระบทเกิดขึ้น
ครับ อืม
และมาช่วยเหลือเด็กที่ขาดหรือพลาดการเรียนครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ให้ชีวิตเขาได้มีครั้งที่สองในโอกาสต่อไป
ครับ แสดงว่าคนที่หรือว่าเยาวชนที่มีโอกาสเข้าเรียนที่โรงเรียนพระดาบสถือได้ว่าเป็นเป็นคนที่ได้รับโอกาสพิเศษมหาพิเศษก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องครับ
ยิ่งในพื้นที่ในประเทศไทยของเราก็มีเพียงแค่สองโรงและก็เป็นความโชคดีของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีโรงเรียนแห่งนี้อยู่ด้วยณพื้นที่จังหวัดยะลาของเรา
ครับ
ในส่วนของหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนพระดาบสนะครับมีความแตกต่างอย่างไรครับท่านผู้ช่วยฮะ
เออหลักสูตรเราหนึ่งปีนะฮะ
ครับ
เออหนึ่งปีนี้เราแบ่งเป็นสามบล็อก
ครับ
คือสามช่วง
อ๋อครับ
เออเราเรานับก็คือสาม ห้า สี่
อืม
ช่วงที่หนึ่งสามเดือนนี้เป็นการเรียนวิชาเทควิชาพื้นฐาน
อืม
เด็กเข้ามานี้เด็กจะไม่รู้อะไรเพราะนั้นจะต้องวิชาพื้นฐานนี้สำคัญ
ครับ ครับ
สำหรับการที่จะเรียนต่อเป็นช่างในโอกาสต่อไป
อืม อืม
วิชาพื้นฐานประกอบด้วยไฟฟ้าเบื้องต้น
ครับ
เชื่อมเบื้องต้น
อืม
และวิชาเทคนิคพื้นฐาน
อันนี้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเรียนใช่ไหมฮะ
จะต้องผ่านจุดนี้หมดภายในระยะเวลาสามเดือน
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นบล็อกที่สองหรือช่วงที่สองนั้นเป็นการเรียนวิชาเอก
อืม อืม
ขณะนี้เราก็มาดูกันว่านักเรียนเรามีความสันทัดหรือจะเรียกวิชาชีพ
ครับ
ที่จะไปประกอบอาชีพในตัวเองต่อไปนี้คือสาขาอะไร
ครับ
เราเปิดสี่สาขานะครับก็คือสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์สาขาช่างซ่อมรถยนต์สาขาช่างซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตรและสาขาไฟฟ้านะฮะเพราะนักเรียนก็จะเรียนในช่วงนี้คือห้าเดือน
ครับ ครับ อื ม ครับ
การเข้าสู่วิชาเอก
ครับ
สุดท้ายบล็อกสุดท้ายก็คือหลังจากที่นักเรียนฝึกปรือในการเอาภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
ครับ
ในสถานศึกษาแล้ว
อืม
เด็กจะต้องไปฝึกประสบการณ์ทางด้านวิชาชีพ
ครับ
ในสถานประกอบการคือในบริษัทต่างๆ
อืม
ที่ยื่นมือรับเด็กเราเข้าไปฝึกงาน
ครับ
เมื่อฝึกงานแล้วถ้าเด็กเรามีคุณสมบัติครบดี บริษัทเขาเห็นว่าเขามีอัตราว่างเขาจะรับเด็กเราไปทำงานนี่คือ
โดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติ
ครับ
นี่คือสิ่งที่โรงเรียนได้รับ
อืม
นะครับ
ในแต่ละปีนี่นะครับมีจำนวนของเยาวชนที่มาสมัครเข้าเรียนในโรงเรียนพระดาบสประมาณกี่กี่คนนะ
แต่ละปีมีจำนวนมากมายนะครับเช่นว่าปีที่ผ่านมานี้
ครับ
นักเรียนสมัครถึงสองร้อยสี่สิบกว่าคน
แล้วที่เรารับนะฮะ
แต่เพียงเรารับได้เพียงแปดสิบคนเท่านั้นเอง
แปดสิบคน
แปดสิบนะครับ
ถือว่าเกินเป้า
ครับ
อืม
เนื่องจากว่าหอพักเด็กพวกนี้คือเด็กประจำใช่ไหม
อ๋อ
เรามีสถานที่นอนเพียงแปดสิบที่เพราะฉะนั้นเราเลยได้รับเพียงแปดสิบคนเท่านั้นเองครับ
ครับ อ๋อเปรียบเสมือนว่าโรงเรียนพระดาบสก็เหมือนกับโรงเรียนปนทั่วๆไป
ลักษณะคล้ายกัน
เพียงแต่ตรงนี้เราเน้นในเรื่องของการเป็นช่าง
ถูกต้องครับ
ในในสาขาของสาขาของช่างตรงนี้เนี่ยครับมีการเปิดช่างอะไรบ้างครับ
เออเมื่อกี้ก็บอกนะฮะสี่สาขา
ครับ
นะฮะช่างยนต์
อืม
บำรุงรักษารถยนต์นะฮะช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ครับ ครับ
ช่างซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตร
ครับ
และสาขาไฟฟ้าสี่สาขา
อืม
นะฮะ
แล้วแล้วผู้ที่จะมาเรียนในแต่ละสาขานี้จะต้องสมัครตั้งแต่แรกที่เข้ามาสมัครหรือว่ายังไงครับ
เออเริ่มแรกเราก็ให้เด็กสมัครว่าจะเรียนสาขาอะไร
อืม ครับ
แต่ ก็ไม่ตรงกับใจของนักเรียนเมื่อเข้ามาเรียนสู่วิชาพื้นฐาน
อืม
นะครับเอ่อเราจะเห็นชัดเลยว่าเด็กคนนี้ควรจะมุ่งไปทางด้านอะไรมันเรื่องของสรีระของร่างกาย
โอ
เรายกตัวอย่างเช่นเด็กตัวเล็กๆแกก็ไม่ควรที่จะไปเรียนสาขาช่างเครื่องจักรกลการเกษตร
้ ครับ อืม
เพราะสาขานี้ก็เป็นสาขาเกี่ยวกับงานใหญ่
ใช้กำลังเยอะ
ใช้เครื่องกลทางทางใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
จึงต้องควรจะมาเรียนมอไซค์อันนี้อยู่ที่เราดุลพินิจของเราที่พิจารณาด้วยครับ
อืม อ๋ออันนี้เป็นเป็นดุลพินิจของผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าที่ตัวเด็กเองฮะ
ดุลพินิจของ เอ่อทั้ง ครับทั้งครูปกครองและทางวิชาการจะต้องมา
ครับ
เมื่อเด็กมาอยู่กับเราในขณะที่เรียนวิชาพื้นฐานใช่ไหมฮะเพราะเราต้องพิจารณาแล้วว่าเด็กคนนี้ควรจะเหมาะไปทางไหน
ครับ อืม
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้บริหารโรงเรียนผู้ปกครองเขาบอกว่าเด็กสมควรเรียนสาขาสาขาอื่นในขณะเดียวกันเด็กอยากจะเรียนสาขาที่ตนยังใฝ่ฝันอยู่
เราเราต้องชี้แจงมากนะครับ
อืม
อันที่หนึ่งจะต้องชี้แจงว่าหลักสูตรเนี้ยที่แกจะเลือกเรียนเนี่ยเรียนอย่างไร
ครับ อ๋อ
ต้องเขาต้องเข้าใจทั้งตัวนักเรียนเองหรือผู้ปกครอง
ครับ
สอง เมื่อจบแล้วนักเรียนไปอยู่อย่างไร
อืม
นะมีวิชาชีพอย่างไรไอ้สิ่งนี้สำคัญ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเด็กมาเลือกตามผู้ปกครองหรือเลือกตามเพื่อนไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่ตัวเด็กเองว่าเขาถนัดไปทางด้านไหนครูผู้สอนอาจารย์ปกครองหรือฝั่งวิชาการเนี่ยจะรู้ว่าเด็กคนนี้ควรเหมาะกับวิชาชีพใดครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืมอ๋อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเองก็จะต้องศึกษาสภาพแวดล้อมที่บ้านของเขาว่าเอ่อมีหน่วยงานไหน
เหมาะอะไร
ที่มีความมีมีความโดยตรงกับสาขาที่เขาเรียนอยู่อีกด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านผู้ช่วยได้กล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำโดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่มาเรียนตรงนี้เป็นเป็นนักเรียนที่นับถือศาสนาอะไรมากที่สุดฮะ
เออทั้งสองศาสนานะครับแต่ว่าเบอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่เป็นมุสลิม
ครับ ครับ
มีจำนวนมากนะฮะ
อืม
มุสลิมเช่นว่าเจ็ดสิบคนขณะนี้เรามีมุสลิมอยู่ถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามคน
เจ็ดสิบสามคน
และมีไทยพุทธเพียงเจ็ดคน
อยู่กันได้ใช่ไหมฮะ
รวมแล้วก็คือแปดสิบนะครับนักเรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเพราะเราพยายามเสี่ยมสอน
ครับ อืม
ให้รู้นักเรียนเขาก็รู้ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่คือจุดสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการชกต่อยทะเลาะวิวาทจะไม่มีเพราะว่าจากที่เราต้องอบรม
อืม
อบรมมากมายนะครับ
ครับ
เด็กอยู่กับเรา
โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่มาเรียนตรงนี้เป็นเป็นนักเรียนมาจากที่ไหนบ้างครับ
เออทั้งห้าจังหวัดเลยครับ
ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
ห้าจังหวัดเลยไล่ไปถึงสงขลาและสตูล
อืม
นอกจากสามจังหวัดเราแล้วนะ
ครับ
ก็บวกไปสงขลาและสตูลถึงถึงถือว่าเป็นโรงเรียน
อืม ครับ
จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
เด็กนักเรียนเหล่านั้นทราบข่าวมาอย่างไรครับว่าตรงนี้มีโรงเรียนพระดาบสมีการมีการเปิดการเรียนการสอนในลักษณะนี้ครับ
อันที่หนึ่งก็คือจากรุ่นพี่
ครับ
เช่นว่าในหมู่บ้านเนี่ย รุ่นพี่เขาเอ๊ะเขาก็ดูว่าหนึ่งเด็กเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
เด็กได้มีงานมีการทำเด็กเป็นคนดีอันที่หนึ่งอันที่สองเราก็ประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อมวลชนทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุเราประชาสัมพันธ์หมด
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมาสมัครกัน
ครับ
แต่ว่าจุดสำคัญก็คือเอ่อการที่สร้าง
อืม
ชื่อเสียงได้ก็คือรุ่นพี่ที่สำเร็จไปแล้ว
ครับ
มีงานมีการทำและเป็นคนดีอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอันนี้คือจุดนี้
อืม เป็นที่ยอมเป็นที่ยอมรับของสังคมด้วย
เป็นที่ยอมรับถูกต้องครับ
ครับผมโอเคเลยครับท่านผู้ช่วยครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรายังมี ที่จะคุยในประเด็นอื่นๆกันต่อนะครับแต่เนื่องจากว่าในช่วงแรกของเราเวลาของเรามีความจำกัดครับท่านผู้ช่วยครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับในช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมในช่วงต่อไปกันต่อครับ
Pondak Raja, kalimah ini tidak begitu didengari oleh penduduk di luar kawasan sempadan selatan. Tapi bagi kawasan ini, semua orang tahu dan kenal ianya ialah Sekolah Raj Prachanukroh yang terletak di wilayah Yala, Patani dan Narathiwat sebagai satu penganugerahan yang diberikan oleh Baginda Diraja. Tuan Nipon Nikaci, pengarah Sekolah Raj Prachanukroh empat puluh, wilayah Petani berkata, panggilan Pondak Raja kerana pengurusan sekolah adalah berlandaskan arahan diraja.
yang mengatakan bahawa berilah peluang kepada pelajar untuk mempelajari, pandai bekerja dan bertata susila cara hidup yang selaras dengan kehendak kebudayaan tempatan, agama Islam yang kebanyakan menganutinya. Oleh itu, rakyat selalu memanggil nama Pondok Raja. Di wilayah petani, Sekolah Raj Prachanukroh empat puluh diasaskan pada tahun dua ribu lima ratus empat puluh sembilan selepas berlakunya keadaan tidak tenang dua tahun kerana ramai anak yatim dan keluarga susah yang akibat dari keadaan tidak tenang. Dengan itu, perlu membuka sekolah menerima mereka tadi untuk belajar sejak dari Matium satu sampai Matium enam, sama ada pelajar tetap atau pelajar ulang-alik. Pihak sekolah menyediakan asrama, makanan, uniform dan buku-buku. Ringkas kata, belajar secara percuma. Yang ditekan oleh Baginda Diraja ialah pelajar pandai bekerja.
เด็กที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะโรงเรียนนี้มี มีความพร้อมทุกอย่าง ในด้านวัตถุ สื่อการเรียนการสอนนะครับ โรงเรียนอื่นไม่มี แต่โรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีห้อง พิเศษห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ มีสองห้อง ห้อง วิทยาศาสตร์ ห้องตัดเย็บมีเครื่องจักรตัดเย็บเสื้อผ้าเด็กที่นี่สามารถตัดเย็บผ้าคลุม หัว ตัดเย็บหมวกกาปิยอ จำหน่ายได้นะครับ อื่นๆอีกเยอะแยะ ฉะนั้นตรงนี้เด็กที่ได้โอกาสมา พอมาอยู่โรงเรียนนี้ ไม่ใช่ได้โอกาส เป็นเด็กได้โอกาส
Empat tahun berlalu, apa yang boleh jadi kenyataan ialah dapat mengubahkan kelakuan pelajar. Dulu tidak berdisiplin, tidak boleh hidup bersama orang lain. Sudah ubah menjadi orang yang bersusila, disiplin, fikiran baik dan bertanggungjawab.
มาอยู่ที่นี่จะใช้พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้เด็ก รู้จักคิดรู้จักทำแล้วก็มีนิสัยที่ดีขยัน อดทน มัธยัสถ์ประหยัด นะครับ อาชีพเด็กจะมีอย่างน้อยคนละหนึ่งอาชีพ และเด็กจะเก่ง อี คิว นะครับ ที่นี่จะมีการแสดงอย่างเช่นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบปัตตานีเนี่ย มีทั้งดีเกฮูลูมีทั้งรองเงง มีทั้งดนตรีพื้นเมือง ซึ่งของศิลปินแห่งชาติได้ดูแลอยู่
Di tengah badai ombak, kegawatan keadaan tidak tenang. Bersama pelajar tidak berbangku pelajaran, masih ada lagi suluh cahaya yang terang benderang dari penganugerahan diraja kepada kita bersama.
เอาเลยครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการเจาะประเด็นการศึกษานะครับวันนี้อย่างที่ผมคุยกับท่านผู้ชมในช่วงแรกที่ผ่านมานะครับว่าเราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ในวันนี้ได้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับท่านสุธาทวีทองในช่วงนี้นะครับท่านก็ยังอยู่กับเรานะครับเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้คุยเกี่ยวกับทั่วไปของโรงเรียนนี้แล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยถึง นักเรียนที่เรียนจบตรงนี้แล้วนะครับนักเรียนดังกล่าวนอกเสียจากนักเรียนดังกล่าวนั้น จะได้ได้รับโอกาสในทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานเป็นที่ยอมรับของสังคมในส่วนของวุฒิการศึกษาเลยครับนักเรียนดังกล่าวได้รับวุฒิอะไรบ้างฮะ
เออเมื่อนักเรียนจบจากที่นี่นะครับนะฮะสิ่งที่ความภาคภูมิใจของผู้ปกครอง ก็คือนักเรียนได้รับประกาศนียบัตรจากสมเด็จพระเทพ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
หลักสูตรเราหนึ่งปีจริง นะครับ เเพราะฉะนั้น ในกรณีที่การเรียนของเรา
ครับ
เเราจะไม่มีวุฒิคำว่าปวชหรือปวส
ครับ
แต่เมื่อจบแล้ว นะครับนักเรียนจะต้องไปสอบ
อืม
เพื่อเทียบฝีมือช่าง
ครับ
ณสถาบันฝึกฝีมือแรงงานนะฮะเพื่อให้เป็นช่างช่างระดับหนึ่งนะฮะเพื่อไอ้ช่างระดับหนึ่งนี้สามารถที่จะไปประกอบไปประกอบอาชีพได้
อืม อืม ครับ
เพราะว่าทางสถานประกอบการนั้นจะตีตีค่าของเงินเดือนตามช่างระดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะนี่คือลักษณะของการเรียนของเรา
อ๋อ ครับผม
นะฮะ
แสดงว่าหลังจากที่นักเรียนจบไปแล้วการที่นักเรียนจะได้โอกาสก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากนักเรียนที่นักศึกษาที่จบจากสถาบันที่ได้รับวุฒิปวชและก็ปวสใช่ไหมฮะ
ปวสครับ
ในระหว่างที่นักเรียนเรียนอยู่ตรงนี้นะครับทราบมาว่าอย่างที่ท่านกล่าวเมื่อช่วงแรกที่ผ่านมาว่านักเรียนเป็นนักเรียนประจำในระหว่างที่อยู่หอพักตรงนี้เรามีกิจกรรมเสริมอะไรบ้างฮะนอกเสียจากการเรียนของการเป็นช่างอย่างเดียว
ครับ เออมากมายนะครับ
ครับ
เพราะว่านักเรียนเข้ามานั้น เราจะมีปฏิทินในการปฏิบัติของนักเรียนตั้งแต่เช้าจนค่ำจนถึงการนอนเลย
ครับ ครับ
นะเด็กจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
ครับ
ฝึกทุกอย่างถ้าเป็นมุสลิมเด็กก็ต้องละหมาดครบทั้งห้าเวลา
อืม อืม
นะครับอออยู่กับเรานั้นเพราะนั้นเเมื่อหลังจาก กับสิ้นสุดของการเรียนตอนสี่โมงนักเรียนจะต้องมาออกกำลังกาย นะฮะ
โอ้
ทุกอย่างแล้วก็เราจะมีเป็นตารางเพื่อนักเรียนเกิดการเรียนเสริม
อืม อืม
เช่นว่าคอมพิวเตอร์
ครับ
การใช้ห้องสมุด
ครับ
หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพราะจุดนี้สำคัญ
ครับ
เพราะหลังสุดนี้คือบริษัททั้งหลายเขาต้องการให้นักเรียนเรามีความรู้ตามที่วัตถุประสงค์ที่เขาเขาต้องการฉะนั้นเราจึงมาทำการปรับหลักสูตร
ครับ
สิ่งจำเป็นตรงนี้ก็คือหนึ่ง การใช้ภาษาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารต้องปรับอันที่สองการใช้คอมพิวเตอร์
โอ้ ครับ
นะฮะเพราะบางคนนั้นอาจจะจะต้องไปอยู่ในฝ่ายขายของบริษัทอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ ถ้าสมมติเด็กมีความรู้ความสามารถเด็กก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
ทำงานได้อย่าง
ครับ
มีคุณภาพ
ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับเนื่องจากเวลาของเรามีความจำกัดก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้เนี่ยนะครับทางหน่วยงานรัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยิ่งโรงเรียนพระดาบสซึ่งถือได้ว่าเป็นที่น่าสนใจของนักเรียนของเยาวชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนมั่งฮะ
ครับ เออเริ่มแรกตั้งเราเราเปิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับตอนนั้นที่เข้ามาช่วยเราแรกๆก็คือกรมภาคสี่
ครับ อืม
นะงบประมาณมานะครับ อันที่สองก็คือสบต
อืม
ให้เงินรับอุดหนุนมาเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาหารและก็ครับ
นักเรียน ครับ
ที่เป็นอยู่นะครับ
อืม
ค่าเสื้อผ้าทั้งหลายจากสบต
ครับ ครับ
แล้วก็การเรียนการสอนวัสดุต่างๆนั้นได้รับความอนุเคราะห์จากกศน
ครับ
นะครับของจังหวัดยะลานะครับแล้วก็
โอ้
นอกจากนั้นแล้ว ทางด้านวิชาการ
ครับ
สนับสนุนการเรียนการสอนก็คือจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งประกอบด้วยวิทยาลัยต่างๆในเครือของอาชีวะใกล้เคียงของเราได้มาทำการช่วย
อืม อืม
มาทำการวิเคราะห์ในเรื่องของการเรียนการสอน
ครับ อันนี้หมายหมายถึงว่าเราได้เราได้รับคณาจารย์จากสถาบันดังกล่าวหรือว่าอย่างไรฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
อาจารย์ทั้งหลาย
ครับ
เราก็คัดเลือก
ครับ
เพราะเด็กพวกนี้ระยะเพียงขอกับเรียนกับเราระยะสั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเพียงหนึ่งปีใช่ไหมเพราะนั้นการเรียนวิชาเอกนี้ต้องต้องจำเป็นสำหรับแกมากหรือวิชาอะไรทั้งหลายเพราะต้องคัดอาจารย์ที่ดีเข้ามา
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนมากจะมาจากวิทยาลัยเทคนิคยะลา
อ๋อ
มาจากกศน
ครับ
นะฮะหรือจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเข้ามา
ครับ
ซึ่งเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาสอนเด็กนะฮะเพื่อเด็กเกิดประสบการณ์ครับ
ครับ ครับผมก่อนจากไปในวันนี้เนี่ยนะครับท่านมีอะไรที่จะบอกกล่าวถึงท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมรายการของเราเผื่อว่ามีผู้ปกครองที่สนใจอยากจะส่งอยากจะส่งลูกหลานของเขามาเรียนตรงนี้นะครับต้องมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ เออก็ขอชี้แนะว่าคุณสมบัตินะฮะ คือนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ระดับใดเลย
ครับ
นะฮะอาจจะจบป หก มาหรืออะไรก็ได้
ครับ
แต่เมื่อเข้ามาอยู่กับเราแล้วนอกจากจะมีความรู้ทางด้านวิชาชีพแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเด็กใฝ่ดีเราก็กศนก็เข้ามาช่วยเราเพราะวันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันว่างของนักเรียนเพราะนั้น
อืม
กศนจะเข้ามาทำการติวเตอร์หรือเพื่อต้องการให้เด็กๆนี้ได้สอบเทียบเป็นจบม
อืม ครับ
สาม หรือม หก ตามที่เด็กต้องการ
ครับ ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านผู้ช่วยสุธาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรานะครับ ในช่วงหน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับนักเรียนที่ได้มีโอกาสมาเรียนในโรงเรียนพระดาบสนะครับ เราจะไปคุยถึงความรู้สึกของเขา มีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มีโอกาสมาเรียนอยู่ตรงนี้ ความเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนมาเรียนที่นี่ และก็ในระหว่างอยู่ที่นี่ และก็มีความฝันในอนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไร สักครู่เดียวครับ แต่ว่าก่อนจากไปในวันนี้ขอขอบคุณไปยังท่านผู้ช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ โอเคเลยครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับรายการเจาะประเด็นการศึกษานะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนพระดาบสในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดคุยกับผู้บริหารของโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ทราบถึงที่มาที่ไป หลักสูตรการจัดการการสอนของโรงเรียนนี้เป็นอย่างไร พอในช่วงนี้นะครับผมมีโอกาสมาพูดคุยกับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาถามถึงความรู้สึกของน้องนะครับ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากน้องกีรติเบือระเฮงสวัสดีครับนนท์ครับ
สวัสดีครับ
น้องมาจากที่ไหนอะ
ผมบ้านเดิมอยู่ยะลาครับ
อยู่ยะลา
อยู่แถวมาอยู่บางกอกครับ
อยู่มาเลยบางกอก
ครับ
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาเรียกมาเลือกโรงเรียนนี้นะครับ
โรงเรียนนี้เปิดให้สำหรับคนได้โอกาสและผมขาดทุนทรัพย์ในการเรียนหนังสือครับ
ครับ
แต่ผมตั้งใจที่จะเรียนผมหาโรงเรียนแบบนี้ มานานแล้วครับแล้วก็มันลำบากด้วยเวลา
ครับ
คือผมมีพี่น้องสองคนมีน้องสาวก็แม่คนหนึ่งแม่ขับรถไม่เป็นครับ
ครับ อืม ครับ
พ่อกับแม่แยกทางกันแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่า ต่อให้ผมทำงานไป มันก็ได้รายได้แค่นั้นความรู้ผมไม่มีครับ
ครับ
ผมจบเพียงแค่มสาม
ครับ
หลังจากนั้นผมก็เลยได้ ได้ยินจากวิทยุ
ครับ
หรือเพื่อนแถวบ้านเขาพูดกันว่าโรงเรียนพระดาบสเปิดนะ
อืม
ไม่จำกัดวุฒิขอให้เป็นคนดีแล้วคิดที่จะมาเรียนที่นี่ตั้งใจจริง
ครับ
ผมก็ อยากจะได้ความรู้อยากได้ได้วิชาชีพ
ครับ
ผมเลยจึงมาเรียนที่นี่
ครับ
การมาเรียนที่นี่แรกๆก็ต้องสอบเข้านะครับ
ครับ
สอบเข้าแล้วก็ เรื่องยาเสพติดนี้ที่หนึ่งเลยนะครับ
ต้องไม่มี
ต้องไม่มีครับ
ครับ
แล้วก็ ร่างกายเราต้องสมบูรณ์
ครับ
ทุกอย่างคือไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวเราได้ทั้งร่างกายสมบูรณ์
ครับ
ได้ระเบียบวินัย
อืม
ได้อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วนี่ครับได้
ครับ
คือเมื่อก่อนเราอยู่ข้างโลกข้างนอกเป็นยังไงพอเรากลับมาอยู่ในโลกแบบ
อืม
กฎระเบียบเราก็เริ่มมีแรกๆก็มีความกดดันบ้างพอ
มีวินัย
ครับ
อืม
มีวินัยแล้วก็มีความกดดันเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ ก็เราพยายามปรับตัวเข้าหา
ครับ
เพื่อเราจะจะได้มีวิชาชีพในการประกอบอาชีพต่อไป
ครับ
ผมได้อยู่ที่นี่ห้องหนึ่งหกสิบหกคนครับผมอยู่
หกสิบหกคน
สิบ สิบหกคนครับทั้งหมดนักเรียนแปดสิบคน
สิบหกคน เรียนสาขาอะไรฮะ
ผมเรียนผมเลือกเรียนสาขาช่างไฟฟ้าครับผม
ทำไมถึงเลือกสาขาวิชานี้ฮะ
เพราะว่าช่างไฟฟ้าผมชอบด้วยครับผมชอบในด้านนี้และก็พ่อก็อยากให้เรียนด้านนี้
อืม ครับผม
เพื่อได้กลับมาพัฒนาบ้านครับแถวหมู่บ้าน
หลังจากที่น้องเกรติจบมสามน้องอยู่ที่บ้านประมาณกี่ปีฮะในช่วงนั้น
ครับ ผมอยู่บ้านประมาณสามปีกว่าๆครับรับจ้างทำงานเรื่อยเปื่อยเลยครับ
จาก ทำงานอะไรฮะโดยส่วนใหญ่
เพราะว่าผมคนเดียวเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
ครับผมทำงานตั้งแต่แรกผม เริ่มเล่นดนตรีครั้งแรกผมเล่นดนตรีครับรับ
อืม
งานทั่วๆไปนะครับก็หลังที่สองผมมารับผมไปอยู่มาเลได้สองปีไปทำงานเสิร์ฟร้านกับข้าวแล้วครับร้านต้มยำแถวมาเลนะครับ
ครับ เด็กเสิร์ฟ ครับผม อืมพอมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนพระดาบสแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะ
ครับ ชีวิตผมเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนทันทีเลยคือเข้ามาวันแรกคือ
ครับ
จากแบบ เด็กทั่วๆไปส่วนมากเขาไม่ค่อยตื่นเช้ากันใช่ไหมครับผมก็คนหนึ่งอะไรนั้นผมก็มาอยู่นี่ก็ได้ตื่นเช้าตื่นขึ้นมาละหมาดจากไม่เคยละหมาดละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ได้ละหมาดครบอยู่ที่นี่ครับมันเป็นเวลามันมีเวลาส่วนของละหมาดให้ด้วย
อืม อยู่ตรงนี้เป็นภาคบังคับเลยใช่ไหมฮะ
คือเป็นเป็นภาคบังคับเลยครับคือถ้าละหมาดก็ได้กับเราแต่ถ้าไม่ละหมาดเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าส่วนมากเขาจะ
อืม
เคร่งในด้านนี้ครับ
อ๋อทางทางโรงเรียนเขาจะเน้นให้นักเรียนทุกคนที่เป็นมุสลิมจะต้องละหมาดครบห้าเวลา
ทางโรงเรียนครับ ตื่น ครับตื่นเช้ามาก็ตื่นแรกๆก็ตื่นสี่โมงสี่สิบห้าเพื่อทำการเตรียมตัวละหมาด
ครับ ครับ
หลังจากสี่โมงสี่สิบห้าประมาณห้าโมงครึ่งห้าโมงสี่สิบห้าแบบนี้ครับเราออกกำลังกายกันแล้วครับ
ครับ ครับ
เริ่มออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ประมาณ ตีเจ็ดเจ็ดโมงเช้านี่ครับเรารับประทานอาหาร
ครับ อืม
ลงที่โรงอาหารของเราเอง
แสดงว่ามาอยู่ที่นี่ในช่วงเช้าไม่มีโอกาสที่จะนอนเลยใช่ไหมฮะ
คือ มันไม่มีโอกาสเลยครับคือเรียนก็หนึ่งปีหลักสูตรหนึ่งปีเรา
อืม ครับ
เรียนอัดเต็มๆเลยครับ
ครับ
คือเรา อยู่ที่นี่ได้ไม่ใช่ออกแค่ว่าเป็นแค่สาขาไฟฟ้าของผมอย่างเดียวผมเรียนเชื่อมด้วยครับ
อืม อ๋อสองสาขา
เรียนเชื่อมเปล่าครับมันคือมันเป็นภาคพื้นฐานนะครับคือออกมาเด็กเด็กนักเรียนพระราบทออกมาคือต้องเป็นทุกอย่างครับ
อ๋อ อย่างน้อยมีพื้นฐานมีความรู้ระดับพื้นฐานใช่ไหมฮะอืม
อ่ามีพื้นฐาน ครับผม
แต่ว่าหลักๆแล้วเราเน้นในด้านของการเป็นช่างไฟฟ้า
ครับผมลงช่างไฟฟ้า
ครับผม ตอนนี้ความรู้ที่เราได้จากที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ผมมาอยู่นี่
อยู่ในระดับไหนนะ
ประมาณสามเดือนจากผมไม่เคยเรียนช่างเลยนะครับผมเรียนสายสามัญทั่วไปเนี่ยครับเมื่อก่อนก็มาอยู่นี่ก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆคือจากไม่รู้การอ่าน
อืม ครับ อืม
การอ่านมิเตอร์ผมได้อ่านเป็นการเดินสายไฟการต่อวงจรการรู้กฎของโฮมอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
เรื่องของไฟฟ้านี่ผมพอเริ่มรู้เรื่องเลยครับขนาดแค่เวลาสามเดือน
อืม ครับ อืม
ที่เราอยู่ที่นี่
อยู่สามเดือนนี่สามเดือนแรกใช่ไหมฮะ
สามเดือนแรกแล้วครับ
ครับผมแล้วคิดว่าหลังจากนี้ยังเหลือเวลาอีกหกเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
หลังจากนี้น้องคิดว่าน้องจะกอบโกยความรู้จากตรงนี้ได้มากถึงประมาณไหนฮะ
มากเท่าที่เราจะโกยได้ครับเพราะว่าเข้าเข้ามาที่นี่เพราะมันลำบากด้วยครับแล้วก็
ครับ ครับ
คือต้องมีใจรักจริงๆ
ครับ
ในการเรียนจริงๆครับเราต้องรีบกอบโกยเพื่อเราจะออกไปแล้วเพื่อพัฒนาชุมชนหรือหมู่บ้านเรา
ครับ อืม ครับ
หรือไปอยู่สถานที่ประกอบการอื่นๆครับ
ครับอืมคิดว่าหลังจากที่เราจบจากตรงนี้ไปยังเหลือเวลาอีกหกเดือนหกเดือนข้างหน้าเราออกจากรั้วของโรงเรียนพระดาบสน้องคิดว่าน้องคิดจะไปทำอะไรต่อไปครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่าถ้าผมเรียนจบ มาผมว่า ถ้ามีทุนผมว่าจะเปิดร้านตัวเองแถวหมู่บ้านเพื่อพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ผมอยากแนะนำให้ทุกคนทุกๆคนเข้ามาเพื่อเผื่อคนไม่มีโอกาสได้เรียนอย่างพวกผมนะครับ
อืมอืม
ได้มาเรียนที่นี่
ครับ
ได้มีความรู้บ้าง
ครับ
มันมีวุฒิป หก แบบนี้ก็ได้เรียนแล้วครับเรียนหลักสูตรแค่หนึ่งปี
อืม ครับผม
หลักสูตรเทียบเท่ากันหมดครับหนึ่งปีได้
อืม
จากแบบถ้าเรียนสามัญทั่วๆไปเราไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเทพหรอกครับเพราะครั้งที่แล้วพระเทพมามา
ครับ เสด็จมาที่นี่ด้วย
เสด็จมาที่นี่ด้วยครับมาเปิดอาคารเรียนครับ
ครับอืมวันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังน้องกิรติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการเจาะประเด็นการศึกษานะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมครับ
นี่เลยครับคือผลจากน้องๆที่มาเรียนที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับถือได้ว่าตรงนี้เป็นการเปิดเวทีหรือว่าเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนที่ไม่มีโอกาสหรือว่ามีทุนทรัพย์น้อยในการที่จะเรียนต่อในระดับสูงๆนะครับตรงนี้ยังเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เปิดที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับรายการเจาะประเด็นการศึกษาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ